โอ้โห นี่ ฮะ ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่เลย ตัวเล็กนี่ไง ขนฟูฟูเลยเนี่ย ตัวเล็ก ตัวเล็กขนฟูฟูเลย นี่นะ ขนฟูฟูเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ทิ้งไป นู่นแอบดูอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง ตัวเล็กแอบดูอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ย ไหนไหนไปนู่นแล้วโอ้ยไปชะเง้อแอบอยู่ตรงนู้นเลย เหรอ แอบอยู่ตรงนู้นเลย โอ้โหดูเขาดูเขา กำลังเริ่มจะดื้อแล้วเริ่มจะซนแล้วเนี่ยเริ่มจะปีนป่ายเริ่มจะเข้าหา ไปทั่วแล้วคันนี้ ไปทั่วแล้วเริ่มจะเข้าหาไปทั่วแล้วเนี่ย มุดนู่นมุดนี่แล้วเนี่ย เป็นไงอ่ะตอนนี้นะ โน่นแอบแอบแอบ อุ้ยอุ้ย เริ่มเดินได้เริ่มเดินคล่องขึ้นแล้ว นี่มัน2 อาทิตย์แล้วนี่นะ2 อาทิตย์2 สัปดาห์ โอ้ยแอบดูอยู่เลย อุ้ยตาแป๋วๆเลยเนาะ อุ้ย โอ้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  นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูเขา โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย อืม อืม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  อืม อืม ซนเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยนะ ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย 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 อะไรเนี่ยดูเขาดูเขา ดู โอ้ย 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 อ่ะ ไปนู่น ไปนู่น ไปทำอะไรอะตรงนู้นน่ะ ตัวนั้นไปทำอะไร หืม ตัวนั้นไปทำอะไรเนี่ย หืม หืม ทำอะไรกันเอ่ย โว้ย <laughs> หืม ทำอะไรกันเอ่ย โอ้ย ดู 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 หืม เหมียวเหมียว หืม ทำอะไรกันเอ่ย โอ้โห เนี่ย ทำอะไรกันเอ่ย แม่อยู่ในรังเลยเหรอแม่เนี่ย เอ๊ะ แม่เนี่ยอยู่ในรังเลยเหรอ อื้อหือ อื้อหือ ดูเขา ดูเขา ดูเขาสิ ดูเขาสิ เห็นไหม เล่น เล่นนะ เล่นละ เล่นละ หยอกกันแล้วเนี่ย กัดหางกันเล่นแล้ว มีสองพนอก็เล่นกันไปนะ นี่ เล่นไปทั่วนะ มันมีสถานที่เล่นนะ ก็เล่นไป ส่วนตัวนี้ไม่เล่นหรอก ตัวนี้ก็นอนเฝ้าลูก เฝ้าลูกอย่างเดียว นี่นะ นอนเฝ้าลูกอย่างเดียว แต่แม่เนี่ยจะสีขาวมากนะครับ เป็นจุดแค่ไม่กี่จุดเองนะครับ นี่เนาะ โน่น เขาละ เขาเล่นไปทั่ว ตัวโน้น เห็นไหม เล่นไปทั่ว เริ่มดื้อแล้วนะ เริ่มไปนู่นไปนี่แล้ว แต่อยู่ไอ้ห้องนี้เป็นที่ห้องเก็บของนะ เก็บของ แต่ว่าหนูคงไม่มีนะ มีแมวอยู่แล้วหนูคงไม่มาอยู่ จิ้งจงจิ้งจกก็ไม่มา มาตบ ตบหมด นี่นะครับก็ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ ไม่ตกเลยนะครับ นี่บริเวณนี้ก็หาเห็ดนะครับ เห็ดไม่มีนะ FC นะ เพราะว่าไม่น่าจะมีหรอก เพราะว่าคนกรีดยางเขากรีดทุกวันนะ เขากรีดทุกวันเขาต้องเจอนะครับ เขาต้องเห็น เขาต้องเจอเนาะ นี่ FC นะครับ ต้องเห็นต้องเจอทุกวัน เพราะฉะนั้นคงไม่ผ่านไปได้นะครับ ยังไงก็ นี่นะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสพอสมควรนะครับ แต่ไม่รู้จะตกอีกเมื่อไหร่ยังไง นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆ นะครับ FC ไม่มีนะครับ เห็ดไม่น่าจะมีนะ ปีแรกๆ ที่มาอยู่ใหม่ๆ นะ มีแน่นอนนะ FC นะ มีแน่ๆ เคยเก็บได้อยู่นะครับ เห็ดโคน แต่พอมาระยะ 2-3 ปีหลังมานี่ไม่เจอเลยนะครับ ในบริเวณนี้เนาะ แต่ก่อนเคยมีอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ FC ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC